มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
เอาอีก เอ้ย เอาอีก ชิงช้าจะหัก หยุดก่อน เอาอีกไหม
เอาอีก หยุดไม่ได้ หยุดไม่
จะหยุดเหรอ
หยุด
โอเค
ไป
พอพอ
3
พอพอพอ
2
เบรกเองนะ เบรกเอง เดี๋ยวเบรก แป๊บนึง เอาอีกไหม
เอาอีก จะได้
เอาไปเล่นพร้อมกันไหม
1 2 3
1
1
2
2
14
14
15
15 16
16 17
17
18
18
ว่าหมุนได้เยอะนะ
59
59 60
60
เฮ้ย หยุดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหยุดแล้วอ่ะ
ได้เท่ากันเล
ได้เท่ากันเลย
ย
เดี๋ยวเราลองไปเล่นอันนู้นดูดิ
อันนี้เหรอ โอเคเราระวังด้วยเด้อ
1
รอ
2 3
ซ้ำ
1
1 2
2 3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
11 12
12
13
13
14เราเร็วกว่า
ใช่
เวลาทำไมมันไม่เท่ากันแถมไม้ก็แผ่นเดียวกัน เราได้เยอะกว่า
เฮ้ยทำไมเราได้น้อย เดี๋ยวเราลองอีกทีไหม จะถอยให้ไกลกว่าเดิม
ได้
1 2 3
1 2 3
วู้
1
1 2
2 3
3
4
4
5
5
6
6ทำไมเขาเร็วกว่าทำไมเขาไปเตี้ยวกับเรา
โซ่ของตินยาวกว่า
อันแรกที่เราเล่นน่ะมันผูกเท่ากันเลยมันก็เลยไปพร้อมกันแต่ว่าอันนี้เชือกมันสั้นกว่ามันก็เลยไปเร็วกว่าหรือเปล่า
ไปลง
ไปเล่นข้างหลังกันไป
ไป
น่าจะเท่ากันนะ
1 2 3
เอ้ยพร้อมกันเลย
ตินหลบ หลบกันเฮ้ยของเรามันเร็วกว่านะเนี่ย อันสั้นเร็วกว่า ความแกว่งมันไม่มาถึงตรงตัวชิงช้า ต้องปรับให้มันยาวเท่ากัน
ถ้าเราอยากจะแกว่งไปพร้อมกันต้องเล่นชิงช้าที่ยาวเท่ากัน
ใช่ เราสีเหลือง
ฮ่าฮ่ามาทำให้เท่ากันประมาณนี้
โอ้
โอ้ ลอยเลี้ยวไปในอากาศ
ถูกแล้ว
ตัวเชื้อโรคเราชอบอันนี้
ตัด ก็
ไป
โอ้ยแต่เราเสียวอ่ะ ตินตัดเป็นวนๆอย่างนี้ก็ได้เนาะตัด
จึ๊บ เราเอาแก้วสี เอาไปติดกับนี่ก่อน เราได้ละ
อู้
เปลี่ยนสีกันไกลจัก จัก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 
เราเอาอันไหนก่อนดีอะเข้าไป
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ไปผูกไป
เดี๋ยวเราผูกอันนี้เป็นยาวเลยนะ
เราเอาแบบสั้นต้องแขวนไม่เท่ากัน
ใช่ ให้มันมีทั้งสั้นแล้วก็ยาวด้วย
แขวนให้ไม่เท่ากันมันจะได้แกว่งเร็วแกว่งช้าไม่เท่ากัน
ใช่ นี่คือลูกน้องของเรา เราเป็นหัวหน้าเชื้อโรคเราต้องปกป้องลูกน้องให้ได้ ให้โดนสักตัวโอเค
โอ้ยทำไมอเล็กมันยิงยากจังเลย
โดนฉันหมดแล้วโดนฉันหมดแล้ว
มันเร็ว
เฮ้ยฉันเปียกไปหมดแล้ว
เย่โดนแล้ว
ไม่โดนหลอกไม่โดนหลอก
เอ้ยเอ้ย เย่โดนอีกแล้ว
ไม่โดนหลอกไม่โดนหลอก
ยังไงก็ต้องโดนอ่ะ
ไม่โดนหลอก
กลับมาที่นะ กลับมาที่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 กลับมา
เปียกไปหมดแล้วเปียก
หนูอยากเป็นนักบินอวกาศ หนูอยากขึ้นยานอวกาศ ออกไปสำรวจดวงดาวต่างๆ และหาคำตอบว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่า แล้วอยากรู้ว่าเขากินอะไรกันเป็นอาหารบ้าง
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ